สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม อยู่กับผม6ล้อจันทบุรีนะครับ วันนี้ก็พามาชมงาน 40 ไร่ขุดสระ2ไร่เหมือนเดิมนะครับผมก็ยังไม่เสร็จนะครับ เหลืองานโชโมไมโครนะครับ เป็นงานยกร่องนะครับ ร่องมันเทศปลูกทุเรียนนะครับ ก็วันนี้ก็ พามาดูวิธีการ ยกร่องมันเทศนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผม ก็บางคนอาจจะยกไม่เหมือนกับผมนะครับ แต่วันนี้ก็ผมจะพามาดูวิธีการยกของผมนะครับ <laughs> ก็สำหรับร่องมันเทศนะฮะผมก็ ยกมา ไล่รูปแบบอยู่นะครับผม ยกมาแบบหลากหลายมาก คือผมว่า วิธีที่ผมยกตอนนี้คือผมว่า work สุดนะครับ โดยการเราขุดร่องกลางก่อนเลยนะครับ ส่วนในร่องที่เราปลูกนี่ เดี๋ยวเรา ขุดร่องกลางเสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปทีนึงแล้วก็เกาเป็นหลังเตาเลยนะครับ เพราะว่าวิธีการนี้คือ มันค่อนข้างที่จะเร็วกว่า แล้วก็ ถามว่าเร็วมันก็พอๆกันแหละครับ แต่ว่าคือ งานค่อนข้างที่จะออกมาจบกว่านะครับ คือไม่ต้องมาแก้อีกอย่างมันก็มองแล้วดูสวยนะครับ ดูเป็นหลังเตาสวยเลย และอีกอย่างก็ไม่ทำให้เราปวดหัวด้วย ดีกว่าเราขุดร่องแบบนี้แล้วก็เอาดินขึ้นไป ไว้ตรงกลางแล้วเราก็ปาดซ้ายปาดขวาแบบนี้นะครับ ผมว่ามันช้าอีกอย่างมันปวดหัวด้วย พอทำไปทำมาร่องยาวๆก็ไม่ตรงหาย ไม่ตรงแล้วก็เกิดอาการบวม อ้วนมั่งอะไรมั่งนะฮะ คือมันไม่เป็นหลังเตาแบบสวยเลยนะฮะ ไม่เสมอ เลยมาค้นพบว่าทำแบบนี้คือ work สุด <laughs> ก็ก่อนจะขุดแล้วก็เดิน แนวไว้ก่อนนะครับ นี่นะฮะผมเดินแนวไว้ เดินไปเดินมาสัก2รอบก็ได้ให้มันตรงนะฮะ ให้มันมั่นใจว่ามันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ค่อยขุด ถ้าร่องที่เราขุดระหว่างกลางนี่ตรงก็เวลาเรายกร่อง เวลาเราพูนดิน เป็นหลังเตาก็จะสวยตามนะครับ ก็ถ้าฝนไม่ตกค่อนข้างที่จะยกง่ายนะฮะแบบนี้นะครับแต่ว่าฝนตกคือ ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยเหนียวมากเลยพี่น้องเอ้ย และดินด้านหลังก็เป็นดินถมด้วยนะครับไม่ใช่ดินเดิมนะฮะถ้าเป็นดินเดิมก็สบายเลยเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดจันทบุรีนะฮะอำเภอแก่งหางแมวนะครับผม อยู่เขตจังหวัดจันทบุรีโดยส่วนมากแล้วเน้นการปลูกผลไม้นะฮะเน้นการทำผลไม้ ปลูกทุเรียนจะซะส่วนมากนะครับ เพราะว่าทุเรียนราคาดีมากเลยนะครับ2 วันก่อนก็ฝนจัดมาชุดใหญ่นะฮะ ดินก็ค่อนข้างที่จะแฉะมากเลยนะครับ แล้ว มาเจอดินถมใหม่ๆเราดินมันยังไม่แน่นยังไม่เซ็ตตัวดีนะแมคโครเดินไปนี่คือ ยุบไปครึ่งแท็กนะ ถ้าเป็นแมคโครเล็กเนี่ยคือผมคิดว่าน่าจะจมนะครับพี่น้องครับ ยกล่องเสร็จแมคโครเล็กมาวางระบบน้ำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะวางไม่ได้นะครับปีนี้ ต้องรอให้มันแห้งหน่อย ถึงจะวางระบบน้ำได้นะครับ หรือไม่ก็ให้ฝนทิ้งช่วงหน่อยสักอาทิตย์2 อาทิตย์นะให้ดินแห้งหน่อยแล้วก็ วางระบบน้ำได้เลย พอร่องไม่ต้องขุดลึกครับ เพราะว่าร่องมันเทศเขาเน้นยกเป็นหลังเตานะไม่ให้น้ำขังตามโคนทุเรียนนะครับผมยกเราขุดร่องลงไปแค่ ประมาณ50 เซนก็พอนะครับ ถ้าลึกกว่านั้นคือ ร่องมันสูงเกินไปนะครับ เพราะว่าเวลารถตัดหญ้ารถซาเล้งวิ่งเนี่ยคือมันต้องวิ่งแบบ บนร่องมั่งวิ่งในร่องมั่งนะฮะคือวิ่งตะแคงตะแคงนะครับ ถ้าเรายกลึกไปเนี่ยคือรถซาเล้งรถตัดหญ้าไม่สามารถวิ่งได้นะครับ ถ้าทำแบบนั้นคือเฉพาะที่ต่ำเราไม่ได้ทุนดินนะฮะคือเราต้องยกสูงนะครับ แต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เราทุนดินขึ้นมาสูงแล้วนะครับ เราแค่ยกไม่ให้น้ำมันขังตามโคนทุเรียนก็พอนะครับ ก็พี่ๆน้องๆท่านใดที่ เพิ่งหัดยก หรือว่ายังไม่มีแนวทางที่การยกร่องมันเทศปลูกทุเรียนก็ดูชมคลิปผมเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับผมหรือว่ามีความรู้มีความคิดที่เจ๋งกว่านี้ก็ มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมว่าแต่ละคนก็ เก่งเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าคือความถนัด เน้นความถนัดของตัวเองนะฮะ เราถนัดแบบไหนเราก็ทำแบบนั้นนะครับผมเราเชื่อมั่นในตัวเองว่า มันความคิดของเราคือ ดีแล้วเราก็ทำไปเลยนะครับ เราไม่ต้องไปตามคนอื่นนะฮะ แต่ว่าเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนนะว่าเราคิด ดีแล้ว ถ้าเราไปเชื่อฟังคนอื่นมากคนอื่นจะเอางี้อีกคนจะเอางี้คือ จะทำให้เรา ปวดหัวนะฮะแต่ว่าเราก็ฟังไว้เป็นเขาเรียกว่าประสบการณ์นะครับ ฝั่งข้างหน้านู่นยกเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ เหลือแต่ฝั่งด้านหลังนี่นะฮะฝั่งด้านหลังก็เป็นดินถมหมดเลยนะครับ จริงๆอะมันไม่เละหรอกแต่วันนั้นคือฝนเล่นมา ตกมาประมาณ2 ชั่วโมงกว่านะครับแล้วก็ตกอย่างแรงเลยนะฮะ ตกจนน้ำท่วมน้ำไหลหมดโอ้ย ทีนี้ก็ทำให้ดินเละหมดเลย เลยทำยากเลยทีนี้ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าเวลาเราเดินนะฮะเวลาเราเดินรถอ่ะมันเดินยากคือมันหนืดอ่ะมันจมลงไปครึ่งหนึ่งอ่ะ จากที่ถ้าเกิดฝนไม่ตกแล้วเราเดินแบบแห้งๆเดินแบบสบายๆนะ แล้วดินโอ้โหเหนียวมากเลยด้านหลังนี่คือดินติดแท็กมากเลย เห็นดินติดแท็กแล้วจะเป็นลม แฉะตาย ตอนย้ายกลับอ่ะ ถ้าเราขุดร่องกลางนี่ตรงเวลาเรายกร่อง เวลาเราพูนดินให้เป็นหลังเตาก็จะสวยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาดูวิธีการขุดร่องนะฮะ ขุดร่องระหว่างกลางระหว่างต้นทุเรียนนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดู วิธีการพูนดินให้เป็นหลังเตานะครับ ก็จะพาชมจนกว่าจะเสร็จงานนะครับผมน่าจะไม่เกินอีก 3-4 วันน่าจะจบนะครับสำหรับแปลงนี้นะ ถ้าเป็นหน้าแล้งก็น่าจะจบไปนานแล้วนะครับผมนี่มันติดฝนนะหน้าฝนค่อนข้างที่จะลาช้าหน่อยนะครับ จริงๆมันไปช้าตรงสระด้วยนะครับเพราะว่าสระพอขุดไปแล้วไปเจอหินนะครับ ก็เลยต้องเอารถแยก มาแยกหินออกนะครับ เพื่อที่จะว่าจะเอาให้มันลึกอีกหน่อยให้มันเก็บน้ำอยู่นะฮะ ก็เลยช้าตรงนั้นเลยนะครับ ถ้าขุดไปเจอหิน ผุๆหินขุดเข้าง่ายก็น่าจะจบไปนานแล้วนะครับสำหรับ งานแปลงนี้นะฮะ ดูพี่น้องดูอ่ะดินเหนียวมากเลยดินเละมากเลยดินเหนียว ก็ด้านข้างล่างนะครับผมข้างล่างดินเหนียวที่เราขุดขึ้นมานี่คือเป็นหินนะครับ เราเอาหินมาฝังเอาไว้ คือเราแหวกหน้าดินออกเราเอาหินประกบ ทำไมงั้นคือปลูกของไม่ได้นะครับผมยอมเสียชั่วโมง ดีกว่าปลูกของไม่ได้เลยนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ <laughs> ยังไงก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมที่รับชมคลิปนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ